สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci วันนี้เราก็อยู่กับเกมสามก๊กที่มีเสียงไทยจากนักพากย์ชื่อดัง มาให้เราได้ฟินๆกันอีกด้วย
สงครามกลยุทธ์ขุนศึกสามแผ่นดิน นี่เดดพูลนะ สงครามกลยุทธ์ขุนศึกสามแผ่นดิน
สงครามกลยุทธ์ขุนศึกสามแผ่นดิน
แถมรูปแบบเกมไม่เหมือนเกมสามก๊กอื่นๆ เป็น ทรี ดี มองเห็นการต่อสู้ได้ชัดเจน สามก๊กไร้พ่าย เกมนี้เป็นเกม Collectible อาร์ พี จี ครับ ผู้เล่นจะอยู่ท่ามกลางสงครามของสามก๊กแฟนตาซี ที่หลุดข้ามมิติไปยุคสมัยแห่งสงคราม เพื่อชิงความเป็นหนึ่ง มีทีมให้จัด มีขุนพลให้พัฒนาความแข็งแกร่ง โดยเกมนี้ครับเขาได้จัดเต็มเนื้อเรื่องแปลไทยแบบสุดๆไปเลย ระบบมีเยอะมาก ไม่ว่าจะสงคราม ระบบกิลด์ระบบ พี วี พี ระบบกาชา ใครชอบเกมสามก๊กครับ อยากเห็นตัวละครที่เราชอบโลดเล่นในตัวเกม สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โดยวันนี้ครับผมมาเล่นเกมนี้แบบหนึ่งวันเต็มๆล่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับฟิวเริ่มแรกมาที่ฉาก cutscene กันเลยวุ่นวายกันไปหมดอยู่ในยุคสงคราม มีสัตว์สี่มายาเทพด้วย เปิดฉากมาเหมือนเป็นฉากต่อสู้เลย มีเนื้อเรื่องด้วยนะสนุกสุดยอด ตัวละครเริ่มผุดมาเรื่อยๆแล้วครับ ฉากต่อสู้อลังการใช้ได้ สู้ไปสู้มาเหมือนเราจะพ่ายแพ้เลยอะตัดฉากมาที่สร้างชื่อตัวละคร ใส่ไปเลยจ้าน้องตาหวาน เปิดฟังก์ชันกาชาโล่งสุลากดไปเลยสิครับรออะไร ได้ตัวละครตัวแรกมาเสี่ยวเกี้ยว และก็ตัวที่สองโจหยิน ได้ตัวละครมาจำนวนหนึ่งแล้วเขาจะสอนให้เราจัดทัพครับ ซึ่งเราสามารถจัดลงทีมได้หลายคนเลย แต่ยิ่งเร็วมากขึ้นก็สามารถจัดลงทีมได้มากขึ้น มี สาม ตัวแล้วจ้า ไปตะลุยด่านกันเลยดีกว่า ในด่านก็จะมีแบ่งเป็น stage stage ครับ กดท้าทายไปเลย เราสามารถกดค้นหาเส้นทางให้เดินอัตโนมัติได้ และระหว่างทางก็จะมีคู่ต่อสู้ออกมามากมาย ซึ่งเกมนี้ครับเราสามารถใช้ท่าไม้ตายขัดขวาง skill ของบอสได้ด้วย กดเลยจ้า เมื่อชนะจะได้รับของรางวัลมาครับ ไปด่านใหม่กันโต เจอสุมาอี้ด้วย ใช้ skill ขัดอีกเช่นเคย ชนะแล้วจ้า ตอนนี้ครับเขาจะสอนให้เราใช้สัตว์มายา ใช้พลังฟินิกซ์ไปเลยจ้า บึ้ม ชนะ ลองใช้สัตว์มายาแล้วก็เลยเปิดฟังก์ชันสัตว์มายาซะหน่อย รวมเศษไปเลยจ้า อัญเชิญ ได้มาแล้วสัตว์มายาหงทะยานฟ้า ได้ตัวละครใหม่ปู้เลียนชื่อ จัดเป็นทีม สี่ คน เกมนี้สามารถพัฒนาตัวละครที่อยู่ในทีมได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ up level up ขั้น ซึ่ง up ขั้นก็จะเปลี่ยนกรอบด้วยนะทำ quest หลักกันโต เจอปีศาจแมงมุมยักษ์ มีคนเข้ามาช่วยด้วยปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ใส่อุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวละคร อีกทั้งยังสามารถเสริมพลังให้กับอุปกรณ์ได้ด้วย เจอบอสตัวใหม่ตัวใหญ่มาก สู้ไปสู้มาเจอจูล่งด้วยล่ะ ใครชอบจูล่งนะครับ ตอนนี้เขามีตู้ rate up ครับ สามารถกดเปิดได้จากที่หน้าเว็บไซต์ ไม่ใช่แค่จูล่งยังมีเตียวหุยอีกด้วยเป็นตู้ rate up ซึ่งตู้นี้ครับจะอยู่ถึง สิบแปด สิงหาคมเท่านั้น นอกจากนี้ใครต้องการเติมเงิน ตอนนี้เขามีเติมสุดคุ้มคูณ สอง ด้วย บอกเลยเติมทีคุ้มสุดๆอะทุกอย่างคูณ สอง ทุกแพ็กเกจเลย สามารถเติมที่หน้าเว็บไซต์ของสามก๊กไร้พ่ายเท่านั้น ต่อเลยนะ นอกจากนี้เกมยังเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทางจดหมายกล่องนี้ครับยิ่งเร็วมากขึ้นก็ได้ของรางวัลมากขึ้น quest สำหรับผู้เล่นมือใหม่ยิ่งเร็วมากขึ้นก็ได้ของรางวัลมากขึ้นอีกเช่นกันกิจกรรม login เจ็ดวันได้ตั๋วกาชาและตัว ยู อาร์ ด้วยมีเช็คอินประจำวันและกิจกรรมนี้เลยครับใครที่เล่นในช่วงนี้รับไปเลยไทซูจู ยู อาร์ แบบฟรีๆขวดน้ำยา Energy สิบ ขวดเงินหนึ่งล้านและตั๋วกาชาอีกแปดสิบใบโหใจป๋าสุดๆอ่ะได้ตัวละครมาทั้งทีก็ต้องจัดทีมซะหน่อย up level ไปเลยจ้า ใส่อุปกรณ์ให้ผมนอกจากนี้เกมนี้ยังมีระบบ Battle Pass ด้วยมีของรางวัลเต็มไปหมดเลยทำภารกิจและรับของรางวัลไปได้เลยทำ quest กันต่อพอมีไทซูจูแล้วทำ quest ผ่านง่ายมากครับทำ quest ไปเลยอย่าลืมพัฒนาตัวละครไปด้วยล่ะและเมื่อกี้เราได้ตัวกาชาฟรีไปเปิดกาชากันดีกว่าที่โรงสุราถึงช่วงเวลาที่ตื่นเต้นอ่ะเราเปิดแบบฟรีๆก่อนมันจะมีสองตู้นะตอนนี้อันนี้ตู้นี้ได้จากแต้มมิตรภาพถ้าเรามีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้อีน้องหัวใจมาแต่จะเปิดตู้นี้อ่า ตื่นเต้นนะนี่มันก็จะมี rate ต่างๆนะเห็นปะ ยู อาร์ เอส เอส อาร์ ใดๆนะครับไปเลยครับกดที่เผลอฮึบ บึ๊บ สีอะไรอ่ะ ปึ้งโอเคม่วงมาเลยเกมนี้มีการันตีด้วยนะทุกคนมีมี่เหลือแปดครั้งแสดงว่าอันนี้การันตีแล้วนะการันตีการันเตอร์เฮ้ย ฮึบตัวอะไรอ่ะ คุณพี่ หัวโตนี่ไงหัวโตนี่ก็คือเดี๋ยวมันจะมีเราแค่ login เจ็ดวันก็ได้มาฟรีด้วยนะอีหัวโตเนี่ยนี่มีตัวละครซ้ำก็ดีนะมันจะได้อัพดงอัพดาวได้เออสุ่มต่อละกันปึ๊บ โอเคตัวเดิมรักกูจริงๆโจหยินไปต่อครับ ฮึบโอเคเศษ <laughs> อันนี้การันตีแล้วป่ะมันการันตีรูปยี่สิบแปดอ่ะหุยได้สองใบเหรอทองทั้งคู่หรือเปล่า ปึ้ง โอเคเสี่ยวเกี้ยวตัว โอเค ยู อาร์ ซุนกวนหนึ่งตัวเออถือว่าดีนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมวิต่อเลยสิใบก็คือได้การันตีอีกหนึ่งครั้งปะโอเคเกลือยอมรับได้เพราะว่าการันตีคือประมาณยี่สิบแปดหรือสามสิบเองนะโอเคการันตีปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ฮึบ อย่าให้ลุ้นนานฮึบ วิอะไรอะกวนอิงผิงเอาตองผู้หญิงแต่ตัวละครมาแล้วก็จัดทีมกันเลยเกมเกมนี้ครับยิ่งเราอัพตัวละครแบบเลื่อนขั้นครับจะได้ skill ทักษะมาเพิ่มจะเห็นว่ามีระดับสีเขียวสีน้ำเงินซึ่งก็คือกรอบของตัวละครนั่นเองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับแต่พยายามใส่ให้ได้ครบทุกตำแหน่งครบละจ้าห้าตัวเกมนี้มีรางวัลออนไลน์ด้วยยิ่งออนนานก็รับรางวัลมากขึ้นมีกิจกรรมรางวัลผ่านด่านด้วยยิ่งผ่านด่านเยอะก็รับตั๋วกาชามาทำ quest กันต่อตอนนี้ตัวละครทีมเราเก่งมากๆเลยครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองฝั่งตรงข้ามตายกันเป็นเบือเลยเจอบอสก็ไม่หวั่นอ่ะแป๊บเดียวตายแล้ว ผ่านแต่ละด่านแบบชิวๆกันไปเลยตอนนี้ก็ถึงเนื้อเรื่องหลักสองขีดหกแล้วครับปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ในโหมดสงครามลานประลองหรือคือโหมด พี วี พี นั่นเองก็แค่จัดทีมสู้กับฝั่งตรงข้ามครับอย่าลืมดูค่า ซี พี ของเราและฝั่งตรงข้ามด้วยล่ะถ้าชนะก็จะได้ของรางวัลมาสุ่มเปิดกล่องกันไปเลยได้มาแล้วจ้าและในโหมด พี วี พี ครับยิ่งเราชนะเยอะก็ได้รับของรางวัลมากมายรับเลยจ้าแบบรัวๆ นอกจากนี้ใครอยากเติมเงินผมแนะนำบัตรรายเดือนหรือบัตรตลอดชีพครับ โดยเฉพาะบัตรตลอดชีพคุ้มสุดๆไปเลยอ่ะ นอกจากอัพเลเวลให้ตัวเองแล้ว อัพเลเวลขุนพลก็ได้รับของรางวัลด้วย มีระบบกู้คืนทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือขุนพล เราสามารถกู้คืนครับ เพื่อ reset ตั้งแต่หนึ่งได้และได้รับทรัพยากรคืนมา ได้มาแล้วจ้า ทำ quest เนื้อเรื่องกันต่อ ตอนนี้ครับระบบจะให้ฟังก์ชันใหม่ กดอัตโนมัติ นอกจากจะค้นหาเส้นทางได้เองแล้ว ยังโจมตีและใช้ท่าไม้ตายอัตโนมัติอีกด้วย บอกเลยว่าช่วยเหลือผู้เล่นแบบสุดๆไปเลยอะเปิดฟังก์ชันใหม่เกียรติยศ กดที่ฝึกฝนครับ กดที่เกียรติยศ เมื่อเวลาเราผ่านด่านแต่ละบทครับ เราสามารถอัพยศได้ เพิ่มค่า ซี พี ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังเปิดฟังก์ชันกฎหมายวิชาครับ ซึ่งเมื่อเราอัพครับจะเพิ่มค่า status หลักให้กับตัวละครแงนๆถึงบท สาม แล้วจ้า ถ้าคิดว่าการกด auto ง่ายแล้ว เกมนี้ครับ ถ้าระดับพลังเราสูงพอสมควรครับ เราสามารถกดกวาดล้างและผ่านด่านไปได้เลย ตรงนี้ก็สามารถกดกวาดล้างกันได้แบบรัวๆ ชนะแต่ละด่านแบบชิลสุดๆเลยอะพอเล่น quest มาสักพักครับจะมีการปลดล็อกระดับยากด้วย ซึ่งสามารถเข้าไปเล่นเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ท้าทายได้รับเศษสมบัติล้ำค่า ซึ่งอันนี้จะให้เราออกสำรวจครับ เพื่อรับชิ้นส่วนมา เสร็จแล้วเราก็สามารถกดสังเคราะห์ได้ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ครับจะใช้ใส่ในขุนพลของเรานั่นเอง นอกจากนี้ยังมี dungeon อื่นๆด้วย สามารถกดท้าทายได้เลยไม่ว่าจะเป็นการรับเหรียญยา เอ็กซ์ พี หินเสริมแกร่ง พอกดท้าทายครับก็ต้องมั่นใจว่าจะชนะครับเพื่อจะได้ไปดันต่อไป ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่กิลเข้ามาแล้วจ้า มีสิ่งต่างๆให้ทำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการบริจาค ขอความช่วยเหลือเพื่อรับเศษขุนพล มีตีบอสกิลด้วยนะ รวมถึงอันนี้เจ๋งสุดๆเลยครับ การอัพมังกรทอง โดยจะแบ่งแยกเป็นตามสัตว์มายาแต่ละแบบ ซึ่งแต่ละแบบครับก็จะอัพ status พื้นฐานให้กับตัวละครหรือขุนพล ซึ่งตรงนี้ก็ใช้แต้มกิลครับในการอัพมาถึงขั้นนี้ครับ อัพดาวให้ตัวละครสักหน่อย แลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันเลย ซึ่งชิ้นส่วนตรงนี้ครับจะได้รับมาฟรีๆเลยครับตอนเราเริ่มเล่นเกม เปลี่ยนอุปกรณ์ด้วยจ้า เสริมพลังเข้าไปอีก และตรงตำราและตาประทับครับ เราสามารถใส่ยุทธภัณฑ์เข้าไปเพิ่มเติมได้ที่ได้รับจากการสังเคราะห์นั่นเอง ตอนนี้สิ่งที่ทำครับก็ทำ quest และกวาดล้างไปเรื่อยๆ บอกเลยว่ากวาดจนมันมือไปหมดอ่ะ ไม่ว่าบอสตัวไหนก็ไม่ค่อยขนามือครับ เพราะตัวทีมเราเก่งมากๆปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ในแดนลี้ลับ ซึ่งก็เหมือนเป็นระบบ idle นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ครับจะมีให้เรากดท้าทาย ถ้าเรายิ่งไปด่านสูงๆครับ เวลาสมมติ idle time หรือเวลาเราออฟไลน์ก็ได้รับทรัพยากรมากขึ้น อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเกมนี้ครับจะมีบางครั้งครับที่ตัวละครเราเลเวลตัน เราต้องกดกวาดล้างไปเรื่อยๆ เพราะว่าจะไปด่านต่อไปได้ต้องเลเวลถึงก่อน เราสามารถกดกวาดล้างเพื่อเพิ่มเลเวลของเราได้เลยเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วจ้า เมื่อเลเวลถึงครับเราก็สามารถกดไปด่านต่อไปได้ ตอนนี้ก็พยายามเก็บเลเวลครับ อัพตัวละครอัพขุนพลไปเรื่อยๆ แต่ละด่านก็ยังไม่ยากมากครับ ยังผ่านไปได้อยู่ พอฟาร์มไปเยอะครับ พลังกายเริ่มหมด เราสามารถใช้ไอเทมในการเพิ่มพลังกายได้ด้วย กดไปเลยจ้า ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ คุ้มกัน อยู่ในโหมดสงครามครับ ซึ่งเราสามารถส่งรถม้าครับ เพื่อไปรับทรัพยากรเพิ่มเติมได้ แต่ก็ต้องระวังการโดนปล้นด้วยนะครับ แต่เราก็สามารถปล้นคนอื่นได้เช่นกัน แต่ก็ต้องดูดีๆครับ เพราะคนอื่นก็อาจจะเก่งกว่าเราก็เป็นได้ เออ เราสามารถเลือกระดับการขนส่งครับและทรัพยากรที่จะส่งไปได้พร้อมแล้วก็สามารถกดส่งได้เลยหลังจากนี้ก็แค่รอเวลาครับเพื่อได้รับของเพิ่มเติมสำหรับผมแล้วเกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านนี่ขนาดยังไม่ได้เติมเลยนะครับถ้าเติมจะเก่งขนาดไหนมีหมวดให้เล่นเยอะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการท้าทายลงดันหาอุปกรณ์ให้กับตัวละครคุ้นพลท้าทายผ่านด่านตามค่า ซี พี มีวันเพิ่มเติมให้ด้วยนะดันฟาร์มเหรียญ อี เอ็กซ์ พี หินเสริมแก่งท้าทายรางวัลจากบอสที่เราจะมีสิทธิ์ท้าชิงจากการเล่นผ่านด่านโหมดสงครามว่าจะเป็นการประลอง พี วี พี คุ้มกันสินค้าและถ้าเร็วสูงขึ้นจะมีสงครามชิงบัลลังก์และสงครามจักรพรรดิด้วยบอกเลยว่าอดใจรอไม่ไหวเพราะน่าจะมันกันสุดๆเลยตอนนี้ก็ฟาร์มตัวละครกันไปก่อนครับชอบตัวไหนก็สามารถปั้นไปได้เลยตัวละครแต่ละตัวก็หาไม่ยากครับเพราะกาชาค่อนข้างการันตี ยี่สิบแปด โลเท่านั้นเองก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไม่มากก็น้อยครับใครอยากเล่นเกมนี้สามก๊กไร้พ่ายสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยตอนนี้มีตู้ rate up ด้วยนะจูโล่งเตียวหุยแถมถ้าเรา login ในเกมตอนนี้ได้ของรางวัลเยอะมากไม่ว่าจะเป็น แปดสิบ สุ่มรวมถึงขุนพลระดับ ยู อาร์ ไทยสู่จู้ชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ